ดีมากๆบอกเลยดีมากๆ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมกลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับผม EAT WHEEL โอ้ยหลังจากหายไปนานเนื่องจากสภาวะประเทศบ้านเมืองเราตอนนี้นะฮะมีโควิด -19 นะครับผมก็เลยยังไม่ได้ค่อยขี่รถไปเที่ยวไหนกันสักเท่าไหร่นะครับวันนี้
Okay.
คิงนะครับและ EAT WHEEL มีพิซซ่าเป็น Homemade บอกเลยเป็น Homemade นี่ผมอ่านจากรีวิวหลายๆที่แล้วนะครับผมเป็นพิซซ่าโฮมเมดร้านหนึ่งนะครับผมชื่อว่า Pizzarofboy นะ แล้ววันนี้ Pizzarofboy ของเราจะเป็นยังไงนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมกล่องแรก ตัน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 วิ่ง โอ้โห อันนี้เป็นหน้าพิซซ่าเนื้อนะฮะนี่เขาก็จะให้ซอสมาด้วยนี่เป็นซอสจากทางร้านนะครับผมให้มา1กระปุก เนื้อแป้งของพิซซ่านะครับที่ทางของ Pizzarofboy ทำมาให้เราทานนะครับเขาจะเป็นแป้งบางกรอบที่สำคัญเลยเนื้อที่ใช้เป็นเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียโอ้โห ถาดที่สองถาดที่สอง ดูจากกล่องนะครับคะแนน เป็น BBQ เช่นกันนะครับผมก็จะมีซอสมาให้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น BBQ Chicken ซอสสูตรพิเศษจากทางร้านนะครับผมเป็นแป้งบางกรอบเหมือนกันนะครับสำหรับร้านนี้จะเน้นเป็นแป้งบางกรอบนะครับอ่ะ รสชาติจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวคิงจะมาลองเทสให้ดูเดิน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 โอ้ อันนี้เพิ่งมานะฮะเพิ่งมานะครับผม นี่นะฮะ ว้า นี่นะครับผม จวดก่อนเลยหนึ่ง แป้งหอมมากเลยครับชีสนวลเนื้อไม่เหนียวเลยแต่ก็จะมีแบบเป็นก็จะไม่ใช่เนื้อล้วนซะทีเดียวนะครับผมเนื้อจะติดมันเล็กๆครับเคี้ยวไปมันก็จะได้แบบ texture มันนะมันก็จะหอมของมันเนื้อนะฮะและที่ต้องลองต้องมาลอง test กับ ซอสเขานะฮะซอสหอมฮะ ขอบแป้งกรอบๆ ซอสก็จะเป็นอมหวานอมเปรี้ยวครับผมอารมณ์ซอสก็คือเหมือน Thousand Island จิ้มซอสก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งครับผม กรอบแป้งกรอบมากดีมากมากบอกเลยดีมากมากอร่อย อร่อยจริงๆเลียบคลองสองหมู่บ้านไพรเวท ก็จะมีบริการกับจัดส่งด้วย ถ้าสำหรับคนชอบทานเนื้อนะเนื้อไม่เหนียวติดมันเล็กๆหอมมากพอกัดเข้าไปโดยรวมคือ ดีมากมากบอกเลยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมอันนี้จะเป็น BBQ Chicken แน่ เฮ้ยแต่ผมชอบโดยส่วนตัวนะ ผมชอบซอสของหน้าเขาอะผมว่ารสชาติซอสของเขา จะเป็น ซอสมะเขือเทศที่แบบว่า homemade อะรสชาติค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์บอกเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลอง
Okay.
กินหอมหอมเครื่องเทศมาก เนื้อไก่สุกกำลังดีครับไก่เขาจะหมักเครื่องเทศด้วยนะจะออกเป็นแบบว่าเคบับแต่ก็จะไม่ได้กลิ่นแรงมากโอ้แป้งขอบแป้งนะครับบางกรอบนะจิ้มกับซอสนิดนึง ยิ่งจิ้มกับซอสยิ่งอร่อยได้อีกรสชาติหนึ่งที่กลมกล่อมหน้าไก่นี่เต็มๆนะครับให้เครื่องเยอะ และราคาบอกเลยว่า คุ้มค่ามากครับเพราะว่าคนที่ทำนะครับ เป็นเชฟ ที่ได้รับรางวัลฝีมือไม่ธรรมดาครับขอบอกนะสาวๆเชฟโคตรหล่อ
Okay.
เชฟหล่อมาก
แต่เสียดายมีลูกแล้ว
แต่ ไปติดตาม
ได้
Facebook เขาได้ไปติดตามเพจเขาได้คือน้องเขาชื่อน้องยิดเนาะน้องยิด
ใช่ครับ ใส่ยิป
สายยิดนะครับ
นอกจากพิซซ่าก็ยังมีพวกลาซานยงลาซานญ่าคาโบนาร่าอะไรอย่างนี้มีด้วยนะใช่อย่างวันเนี้ยที่แนะนำมาก็จะมีแค่มีสองเมนูอะแต่ที่ร้านเขามีหลายเมนูไม่ว่าเป็น
มีอีกหลากหลายเมนูใช่ไหม
ใช่มี
มีอะไรบ้างคิว
พิซซ่าผักโขมอบชีส
โอ้ผักขมกับชีส
แล้วก็มาการิต้า
มาการิต้า
อันนี้ก็ chicken barbecue ที่เราสั่งมาใช่ไหม
chicken barbecue
แล้วก็มีหน้าชีสหน้าไส้กรอกค็อกเทลหน้าเห็ด อืม
คือเยอะมาก
ใช่ใช่ถ้าเนื้อนี่เนื้อออสเตรเลียอย่างที่บอกจะอยู่ที่149
เนาะ
บาท
ใช่เหรอโอ้ยถูกมาก
ใช่ แล้วก็ส่วนหน้าถ้าพวกหน้า chicken barbecue จะอยู่ที่119 บาท
ถูกมาก
119สามารถเลือกได้สองหน้าด้วยถ้าต้องบอกเขาล่วงหน้านะสามารถแบ่งได้ด้วยนะว่า
อ๋อ half half ได้ด้วย
ใช่ครับได้ครับได้
โคตรคุ้ม ไปสั่งกินกันคือดีมากๆบอกเลย ขอบคุณน้องยิดครับที่ทำพิซซ่าอร่อยๆให้เรากินวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณสำหรับ Pizzarofboy ด้วยนะครับผม นี่ บอกเลยว่ารสชาติแบบดีๆแบบนี้กับราคาแบบนี้ไม่ได้หากินกันง่ายๆนะแล้วที่สำคัญวัตถุดิบหลักๆเลยด้วยเขาที่เขาเป็นค่อนข้างเป็นเชฟที่มีชื่อเขาคัดวัตถุดิบหลัก แล้วตั้งใจทำทุกถาด อร่อยมากๆครับผมโอเควันนี้คิงและ EATwheel นะครับก็ต้องขอฝาก Pizzarofboy ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับ EATwheel นะเดี๋ยวรอบหน้าคิงและเพื่อนๆนะครับผมจะ หาอะไรอร่อยๆมาให้ทานนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์เพจ EATwheel ด้วยนะเข้าไปคุยนะครับหรือแนะนำของอร่อยๆกันที่ในเพจ Facebook EATwheel ของเราได้ด้วยนะอ่ะวันนี้คิงก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมพิซซ่า ROF BOY thank you very much โออิชิโออิชิฮู้ฮู้
นี่เดี๋ยวให้ดูหน้าเชฟให้ดูหน้าเชฟ นี่ให้ดูโฟกัสนะนี่หน้าเชฟยังหล่อ
ว้า